มาครับวันนี้เราสองคนเบสและเปา
ครับผม
จะพามาดูของดำหน่อย
อะไรดำอ่ะ
ไข่มั้งจอดอยู่เยอะแยะ
อ๋อโอเค
ต้องเป็นรถเราสิ
Honda Freed
เออถ้าพูดถึง
อ่ะ
Honda Freed ช่วงนี้ก็ต้องก่อนเข้ารถมานี่ก่อนเลย
โปรโมชั่นนี้เติมน้ำมันฟรีหนึ่งปี
เฉพาะ Honda Freed นะครับ
ครับผม
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมถึงเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วแต่อารมณ์ของเจ้าของร้านนะครับ
โอเค
อันนี้ผมพูดจริงๆเรื่องจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเห็นโปรดีๆแบบนี้แล้วต้องรีบต้องไวเลย
แน่นอน
แล้วมีอะไรบ้างสีดำมีคันไหนบ้างไปดูคันแรกไปครับมาครับคันแรกเลยครับคันนี้เป็น
อ่ะ
Freed สองพันสิบสี่ ตัวแอร์หลังนะครับสีดำอย่างที่บอกวันนี้เราพามาดูของดำแต่เอ๊ะคันนี้หน้าตาแปลกๆไหมคันนี้มากับชุดแต่งโมดูโลของญี่ปุ่นครับที่แตกต่างของไทยก็คือจะมีรูปลักษณ์ที่ออกดูใหญ่ๆเหมือนโล่หน่อยแล้วก็จะมีไฟ beam light พร้อมสปอตไลท์ลุงมานะครับไม่หมดเท่านั้นไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้าไฮบริดภายในจะออกลมๆสีฟ้าๆนะครับมาพร้อมกับเลน เอช ไอ ดี อย่างนี้ครับสามารถปรับระดับสูงต่ำในรถได้มีมอเตอร์ให้นะครับพร้อมสเกิร์ตข้างที่เป็นโมดูโลมีไฟชายบันไดของญี่ปุ่นนะครับยังไม่หมดเท่านั้นกันชนหลังเป็นไฮบริดพร้อมไฟท้ายไฮบริดนะครับ Freed สองพันสิบสี่ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังแท้สีเบจคันนี้ก็จะเป็นแอร์หลังแล้วเพราะว่าเป็นตัว สองพันสิบสี่ แล้วกันนะครับคันนี้เสนอขายอยู่ไม่แพงครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน เดี๋ยวมาคุยกันนะครับมาคันต่อไปเลยครับ Freed แอร์หลังเหมือนกันครับปี สองพันสิบสี่ แต่คันนี้จะเป็นหน้าไทยเห็นไหมไฟหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับกันชนไทยกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสี่ ก็จะเป็นแอร์หลังเบาะหนังแท้สีเบจครับจุดเด่นของเขาคือเลขไมล์เพียง แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเราก็จัดทรงลงล้อให้ทุกคันครับคันนี้มากับล้อ ซี อี ยี่สิบแปด รัดยางใหม่ทุกชุดทุกคันนะครับจัดทรงหนึบๆเห็นป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้เราให้ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าใจดีให้เรามาด้วยเราก็ส่งต่อให้ลูกค้าเลยนะครับคันนี้เสนอขายอยู่เพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน นะครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันครับ
มาต่ออีกหนึ่งคันครับผม Honda Freed Air หลังปี สองพันสิบสี่ ครับผมคันนี้จัดทรงให้ครบๆนะครับโหลดเตี้ยแบบนี้ใช้งานได้นะครับล้อเป็นลาย อาร์ อี สามสิบ นะครับล้อใหม่ยางใหม่เป็นแอร์หลังสามจอหมายความว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็เลขไมล์น้อยมากครับประมาณ แปดหมื่น เท่านั้นเองป้ายทะเบียนคันนี้ไม่ให้นะครับผมราคาขายเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมแล้วคันนี้ก็จะแตกต่างจากคันอื่นนะครับที่พูดมานะครับเพราะว่าเป็น Freed ปี สองพันสิบสามโฉม Minor Change นะครับผมสังเกตง่ายๆคือจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มแบบนี้นะครับผมคันนี้จะทรงลงล้อให้ครบๆนะครับเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับเบาะหนังเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ราคาถูกกว่าคันอื่นที่พูดมานะครับเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคันนี้ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดของของดำวันนี้ที่เรานำมาเสนอนะครับแต่เราไม่ได้มีแค่ของดำ
ถูกต้อง
สีขาวสีเทาสีบอลเรามีหมดอยากได้ปีไหนสีไหนแจ้งเรามาได้นะครับ
ครับผม
ส่วนที่เสนอไปใครโดยสาร ห้าหก คนบ่อยๆอยากได้เย็นไวๆก็แอร์หลัง
อ่ะ แอร์หลัง
ใครโดยสารสี่คนห้าคนเป็นบางครั้งเย็นถึงเหมือนกันแนะนำ Minor Change ก็
งบน้อยหน่อย
อ่าเวทกันไปผ่อนห่างกันประมาณ
ครับผม
สองพัน บาท
ถูกต้อง
นะครับหรือว่าอยากได้สีเจ็บๆโดนๆเซลเปาเคยจัดมาให้มาแล้วขอให้
อ่ะ
request คุยกันก่อนตั้งแต่แรกนะครับ
ถูกต้อง แจ้งมาได้เลย
แต่ ก่อนอื่นก่อนใดก็จะพลาดไปได้ก็คือต้องฝากโปรโมชั่นดีๆ
ต้องฝากเนี่ย
ขอต้องย้ำอีกทีนึงเพราะว่ามันดีผมยังอยากได้เลยสมัยตอนผมออกผมไม่มี
มันดีจริงๆอ่ะ จริงๆไม่มี
ใช่
แล้วเป็นครั้งแรกของร้านด้วยที่จัดแบบนี้
ใช่ครับก็อย่าลืมโปรดีๆของเราครับเติมน้ำมันฟรีหนึ่งปีออก
ครับผม
Freed วันนี้กับเราถึงเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วแต่อารมณ์เจ้าของเพราะนั้นโปรดีๆแบบนี้ต้องรีบแล้วนะครับสนใจติดต่อผมครับศูนย์
ครับผม
เก้า หก แปด หก แปด หก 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 แปด เบสครับ
ครับผมติดต่อเปานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 ครับผม
แล้วโทรมาหาพวกเรานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ